หยอดข้าวหนูครับพี่น้อง เบาหยองทางเอียงครับเบาหยอง ทางทางหยัง โอ้ เอาแป้นแท้จงไหวเอาแน่ไว้เด้อ ฮะ บอกโอ้ยมีตัวกำจัดอยู่ พังพร ปล่อยไปแล้ว ฮะ ว้าย บงหัวแล้วพอขั้วบ่อยู่เนาะ เดี๋ยวมืออื่นเจอ ว้าย หยดข้าวหนูคนละโซนครับเบาหยองครับ ลองเบิ่งมือแรงครับผู้ใดฉีด ดินการ ผมไม่ยอมดินการด้วยครับผม ยอมหางดอกดีกว่าครับผม อุ้ยนี่ดิพี่น้องบนมันนั่งครับ เจอแล้ว ทางทางหนูครับผมพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บทางปุ่นเอาจนแปลนเลยครับ ก้าวเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เพิ่มจะน้อยครับผมเข่าผสมห้ามครับ ข้าวผสมรำครับผมปิดจังหวะนี้ เดี๋ยวมันตื่นครับ เห็นแต่ตาแดงพ่อ ไปครับพี่น้องไปตรงนี้ ยิ่งดูเขาต้องถากเป็นแป้น ย่างใหญ่มีเสียงเลยครับ ช่วงหัวค่ำนูออกครับผม ครับผมไม้ครับไม้ไว้ ว่ากองเขาห้อยอยู่ไสครับผมพี่ กองเขาห้อยอยู่พี่ครับผม ทางไปบนครับ อยู่ตรงต้นซักพี่น้อง พี่น้องเขาเห็นเป้าไม้แล้วครับผมพูนขนาว ไม่นูออกหรอวะ ดำดำ ดับแหลกเข้าครับ จัดทางไปเลยครับผม เข้าสูตรนี้ เข้าไปใส่อย่างไรครับพี่น้อง เขากับร่ำครับผม ร่ำหวานร่ำหวาน เดี๋ยวค่อยมาถางทางครับ นี่ โคตรแปลนเลยครับผม เป้าไม้ครับ ที่ จัดไป อู้แปลนครับ เดี๋ยวทางกันครับพี่น้อง โอเคครับผมเอาอีกสามกองกันนี่พ่อครับผม กองเดียวเลย นี่สามกองครับผม นี่ครับผมปองหนึ่ง จะได้ครับ มาลุ้นกันครับ หากินขี้เก่าครับผมบ่าวหยอง โอ้มือสั่นเลยครับบ้านได้โทน ตากบมือตาหนูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน กบตัวนี้ กบครับพี่น้อง โอ้มัน สู่ลงน้ำเลย มาย้องกบ กบ ลูกดอกวะ ถือบ่เนาะ อืม ถึงไหนเลยครับพี่น้อง ครับโอ้ นี่อีกตัวหนึ่งครับผมใหญ่กว่านี้ ครับพี่น้องโอ้ ลูกดอกครับ เดี๋ยวไปต่อครับพี่น้อง มาครับผมประเดิมครับพี่น้อง